ทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครอง ตลอดจนคุณครูและผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน กล่าวโดยสรุปก็คือสพฐเองได้ กำหนด ทิศทางหลักๆในการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยอันที่หนึ่งเลยเนี่ย เราจะเปิดภาคเรียน พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองครับ เราจะให้โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ประเมินตนเองแล้วให้พร้อมที่จะเปิด On-site ก็คือมาเรียนที่โรงเรียนเหมือนเราเรียนปกตินะครับอันนี้ประเด็นที่สองที่จะสื่อสาร ประเด็นที่สามก็คือว่า เมื่อเรียนวันที่เปิดเรียนวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เปิด On-site อันที่สามก็คือเราจะต้องเปิด On-site ให้นักเรียนและครูมีความปลอดภัย เป็นเป้าหมายที่สาม ในส่วนเป้าหมายที่สามเนี่ยเราจะเปิดอย่างไรจึงจะ ทำให้ครูและนักเรียนมีความปลอดภัย การที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยนั้นอันที่หนึ่งเนี่ยเราจะยึด หลักเดียวกันก็คือจะยึดหลักของสาธารณสุขเป็นหลักในการที่จะ ตรวจประเมินนะครับ อันแรกเลยเนี่ยเราจะเอาหลักของสาธารณสุขมาทำการ ประเมินหรือเตรียมความพร้อมเรื่องอาคารสถานที่ ของโรงเรียน ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นหนึ่งห้องเรียนเราจะจัดอย่างไร ถ้าเป็นห้องแอร์จะจัดอย่างไรถ้าเป็นห้องโปร่งจะจัดอย่างไรในแต่ละห้องจะมีเก้าอี้กี่ตัว ห่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นห้องแอร์จะมีมาตรการในการใช้อย่างไร โรงอาหารจะมีการจัดวางโต๊ะและการให้บริการอาหารกลางวันกับนักเรียนอย่างไรการเข้าแถวเคารพธงชาติตลอดจนการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนจะต้องทำยังไงมีขั้นตอนตรวจประเมินส่วนใดบ้าง ตรงนี้เราได้สื่อสารให้กับทุกโรงเรียนในขณะนี้ ได้เตรียมอาคารสถานที่เหมือนเตรียมบ้านเพื่อรองรับน้องๆ ที่จะปรับโรงเรียนที่บ้านมาเป็นโรงเรียนและมาเป็นบ้านที่โรงเรียนแห่งใหม่ แล้วก็อย่างที่น้องๆเรียกร้องว่าวันนี้ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนคุณครูเองผมก็คิดว่าไม่ต่างอะไรกับนักเรียนอยากให้นักเรียนมาที่โรงเรียนเช่นเดียวกัน เมื่อทุกฝ่ายทุกคนมีความเห็นตรงกันว่าปรารถนาที่จะใช้โรงเรียนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดเนี่ย เราก็ต้องมารับผิดชอบร่วมกันครับ โดยประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเราให้ทางโรงเรียนได้เตรียมประเมินตนเองและเตรียมสถานที่ไว้รองรับน้องๆนักเรียนและก็มีความเชื่อว่าทุกโรงเรียนในขณะนี้นะครับ ได้ทำการประเมินตนเองแบบ ไทยเซฟไทยเนี่ย ก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ดีทุกโรงเรียนนะครับ และก็เตรียมอาคารสถานที่พร้อม ประเด็นที่สองครับ เมื่อโรงเรียนพร้อม เราก็ต้องเตรียมครูให้พร้อม ก็คือคุณครูทุกคนต้องเร่งรัดการฉีดวัคซีนนะครับ ให้ได้ตามมาตรการ ซึ่งขณะนี้เราก็ตรวจข้อมูลแล้วพบว่าคุณครูนั้นฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้ ส่วนที่สองก็คือนักเรียนกับผู้ปกครอง ขณะนี้เราก็ทราบว่านักเรียนเองในกลุ่มอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเนี่ยก็มีการฉีดวัคซีน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ น้องๆ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีก็ฉีดวัคซีนไปแล้ว ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามเราจะรณรงค์ต่อ ให้นักเรียนน้องๆ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบนั้นได้มีการฉีดวัคซีนมากขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อให้การมาโรงเรียนของเรานั้นมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเราก็มีความเชื่อว่าน้องๆหลายคนนะครับ ยังไม่พร้อมที่จะฉีดวัคซีน ก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ปกครองนะครับ ทุกคนนั้นไปฉีดวัคซีนแทน เราก็มีความเชื่อว่าผู้น้องๆที่อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด เนี่ยไม่อยู่โรงเรียนก็อยู่ที่บ้าน ถ้าพ่อแม่ปลอดภัย คุณครูปลอดภัย น้องๆก็อยู่กับคนที่ไม่มีนำเชื้อเข้ามา น้องก็จะปลอดภัยด้วย อันนี้ก็คือเรื่องวัคซีนเราจะรณรงค์ไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าเราเปิดเทอมวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยจะมีปริมาณการฉีดวัคซีนที่อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ อันนี้เรื่องเตรียมครูและเตรียมเด็กและผู้ปกครอง เตรียมอันที่สามครับก็คือฝากไปยังน้องๆผู้ปกตลอดจนคุณครู รวมไปถึงผู้ปกครอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เราก็ยังเข้าใจดีว่าขณะนี้พ่อแม่ผู้ปกครองยังอยู่ในภาวะวิกฤตเกิดจากโควิด สิบเก้า ทั้งเศรษฐกิจและมิติสังคม ปีนี้เราก็ไม่อยากเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครอง แต่อยากดูแลผู้ปกครองให้มีความสบายใจ นั่นก็หมายความว่า เครื่องแบบอุปกรณ์การเรียนการสอน เราก็ให้ได้กำชับให้คุณครูผู้บริหารโรงเรียนได้จัดหานะครับ หรือให้ผู้ปกครองจัดหาเพิ่มเติมเฉพาะมีความจำเป็นเบื้องต้นนะครับไปก่อน เพื่อให้มีเพียงพอตามความจำเป็นนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครองลดค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้กำชับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองให้สบายใจ ประเด็นต่อมาก็คือการเปิดเรียนคราวนี้ ทางโรงเรียนทางสพฐไม่มีนโยบายที่จะบังคับให้นักเรียนนะครับต้องตรวจ เอ ที เค ทุกวันนะครับ หรือมาเรียนต้องฉีดวัคซีนถึงมาให้ให้มาเรียนได้ก็ไม่มี จะฉีดหรือไม่ฉีดนะก็ให้มาโรงเรียนได้ ส่วน เอ ที เค นั้น เราก็จะให้ตรวจเฉพาะรายที่มีความเสี่ยงสูงนะครับอันนี้คือเรื่องของการเตรียม ผู้ปกครองเตรียมครูและเตรียมเด็ก และส่วนที่สามครับคือเรื่องของการเตรียมการเรียนการสอน เราก็ได้กำชับให้ทางโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ในระยะเปิดเทอมใหม่ ในระยะเริ่มแรกโรงเรียนทุกโรงเรียนอยากให้ปรับ ในเรื่องของความเป็นอยู่ระหว่างคุณครูกับนักเรียนเนื่องจากสองปีกว่าเนี่ยนักเรียนบางคนยังไม่เคยไปโรงเรียนเลย ก็คืออยากให้คุณครูและนักเรียนมีความคุ้นเคยกัน เพราะเรามีความเชื่อว่าในสองปีกว่าเนี่ยไม่ว่าเรื่องรูปแบบการเรียน มิติทางสังคมระหว่างครูกับนักเรียน สุขภาพจิตสุขภาพกายของนักเรียน ก็อาจเป็นปัญหา ดังนั้นอยากให้คุณครูกับนักเรียนกับผู้ปกครอง ได้ช่วยกันดูแลในเรื่องสุขภาพกายของนักเรียนสุขภาพจิตของนักเรียน และการพื้นฐานเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละคนว่ามีฐานความรู้ การเรียนรู้เท่าไหร่ จากนั้นเราก็จะเริ่มจากการซ่อมในคนที่ขาด หรือยังพร่องในเรื่องใด ก็จะให้คุณครูร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขหรือร่วมกับผู้ปกครอง หรือหน่วยงานอื่นในชุมชนเนี่ย ไปซ่อมในส่วนที่ถ้ากายเขาบกพร่องก็ซ่อมกายจิตบกพร่องก็ซ่อมจิต การเรียนรู้บกพร่องก็ซ่อมที่การเรียนรู้ แต่ถ้าหากใครได้ผ่านการประเมินตรวจสอบดูแล้วเนี่ยมีศักยภาพมีต้นทุนที่ดี เราก็จะเสริมเติมต่อยอด ให้คนเหล่านั้นได้มีโอกาสได้เรียนได้เร็วขึ้นกว่าปกติ เพราะฉะนั้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นปีแห่งการซ่อมเสริมเติมสร้าง โดยเอาเด็กแต่ละคนเป็นฐาน และเน้นย้ำว่าสำหรับเด็กป หนึ่ง สอง สาม เราจะเน้นเติมในเรื่อง เครื่องมือในการเรียนรู้นั่นก็คือคณิตศาสตร์ ภาษาไทยหรือเรียกว่าอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น แล้วส่วนที่สองนั้นเราจะเติมในเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไรให้มีความสุขเพื่อให้เขามาโรงเรียนอย่างมีความสุข ส่วนน้องๆมัธยมก็จะเติมในเรื่องของ หลักสาระวิชาที่มีความจำเป็นที่นักเรียน จะเอาไปใช้ในการที่จะต่อยอดสู่อาชีพและการมีงานทำ ควบคู่ไปกับการสร้างค่านิยมและคุณธรรม ที่พึงประสงค์ให้กับน้องๆนักเรียนอันนี้คือจุดเน้นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่ จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วในขณะเดียวกันทางสพฐเองนะครับก็ได้สื่อสารกับโรงเรียนแล้วว่าการดำเนินการนั้นโรงเรียนสามารถปรับ ทั้งเนื้อหา ปรับทั้งเวลาเรียน ปรับทั้งรูปแบบการเรียน ปรับทั้งมาตรฐานตัวชี้วัด และปรับวิธีการวัดและประเมินผล ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบท แต่ให้มีเป้าหมายพื้นฐานที่ตรงกันนะครับ โดยเฉพาะในรายวิชาที่เป็นวิชาเลือกหรือวิชาเพิ่มเติมเนี่ยโรงเรียนสามารถที่ปรับได้ลดได้ เพื่อให้เกิดความเหมาะสม เพราะนักเรียนแต่ละคนนั้นมีต้นทุนที่ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเรายัดไปให้เต็มแต่เด็กเขาไม่รับก็ไม่มีประโยชน์อะไร หรือเขาเรียกว่าสอนมากแต่นักเรียนรู้น้อย แต่กับในขณะเดียวกันเราสอนน้อย แต่ให้เขาได้เรียนรู้มากๆ และมีความสุขกับการเรียน มันจะเป็นประโยชน์กับการดำเนินงานในอนาคตต่อไป อันนี้ก็ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองเกิดความสบายใจ และประเด็นต่อมาครับเรื่องการเผชิญเหตุ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องห่วงว่า พอมาโรงเรียนแล้ว โรงเรียนถ้าเด็กติดโควิด คุณครูจะมีวิธีการทำอย่างไร ช่วยเหลือแบบไหน ป้องกันอย่างไร ก็ขอเรียนว่ามาตรการเผชิญเหตุ เราก็ได้มอบหมายให้ทุกโรงเรียนได้มีแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนทุกโรงเรียน แล้วก็อยากให้ทางโรงเรียนได้สื่อสารสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยให้กับกรรมการสถานศึกษา ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนได้รับรู้ตรงกัน ว่าเราได้เตรียมอะไรไว้ให้กับบุตรหลานของท่านบ้าง เตรียมสถานที่อย่างไร เตรียมแผนเผชิญเหตุอย่างไร เตรียมการจัดการเรียนการสอนอย่างไร เตรียมวัคซีนไว้รองรับอย่างไร สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นปีแห่งการจัดการเรียนรู้ที่ต่อยอดให้กับน้องๆนักเรียน แล้วให้นักเรียนและครูมาเรียนร่วมกันอย่างมีความสุข และมีความปลอดภัย อันนี้คือเป้าหมายที่ทางสพฐ.ได้นำเสนอและอยากจะสื่อสารกับทุกท่าน และในขณะเดียวกันเราจะคำนึงถึงเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของผู้ปกครองประกอบการดำเนินงาน เพื่อไม่ให้พ่อแม่ผู้ปกครองมีทุกข์ เมื่อโรงเรียนมีสุข ผู้ปกครองก็ต้องมีความสุขด้วย วันนี้ผมยังยืนยันว่าผมเองมีความเชื่อมั่น และก็อยากจะให้กำลังใจกับท่านผู้บริหารทุกระดับตั้งแต่เขต ผู้บริหารโรงเรียนคุณครู ผมยังเชื่อมั่นว่าวันนี้ทุกคนมีความปรารถนาดี และมีความมุ่งมั่นที่จะเห็นบุตรหลานทุกคนเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ที่เก่งและก็ดี แต่วิธีการนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจว่าในขณะนี้สังคมนะครับได้ให้ความสนใจกับเรื่องการจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์โควิดค่อนข้างสูง และก็จะมีแรงนะครับผู้ข้อมูลข่าวสารเข้ามาในทางทั้งบวกและลบ แต่อยากให้กำลังใจกับทุกท่านว่าวันนี้นะครับ ผมยังยืนยันว่าถ้าหากพวกเราทำงานบนพื้นฐานมุ่งไปสู่คุณภาพ และผมก็ยังมีความเชื่อว่าในพื้นที่เนี่ยไม่มีทางที่จะทำให้ทุกที่ทุกพื้นที่เหมือนกันได้ เพราะเรามีปัจจัยพื้นฐานที่แตกต่าง บริบทที่แตกต่าง ดังนั้นนี่ผมยังยืนยันว่าพื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนยังเป็นเรื่องจำเป็น ดังนั้นนะครับ ในการจัดดำเนินการสิ่งใดได้มากน้อยแค่ไหน อยากให้ทุกท่านยึดหลักของการมีส่วนร่วม คือหนึ่งร่วมตั้งแต่ร่วมคิดนะครับ ร่วมเห็นปัญหา ร่วมพัฒนา ร่วมแก้ไข และก็สื่อสารทำความเข้าใจให้ตรงกัน และลงมือปฏิบัติร่วมกัน ผมคิดว่าถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาใดๆในการที่จะดำเนินการในเชิงพื้นที่ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้ทุ่มเทนะครับ แลกับผู้ปกครองนะครับอย่างมีส่วนร่วม และผมคิดว่าการดำเนินงานจากจุดเล็กๆทุกจุดนะทั่วประเทศ หากถ้าเรามีความมุ่งมั่นและทำงานเพื่อเด็กและเยาวชนของชาติอย่างแท้จริงเนี่ย ผมคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่เป็นความสุขในภายใต้ที่เราได้ไม่ต้องแลกกันด้วยเงินตรา แต่แลกกันด้วยความรู้สึกในการปฏิบัติ ผมก็ขอให้กำลังใจกับผู้บริหารกับคุณครูนะครับ เราจะมาร่วมมือกันในการยกระดับการจัดการศึกษาที่ผมบอกว่าถ้าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก เหมือนที่ผมพูดเสมอ ดังนั้นนะให้ผู้ปกครองทุกคนได้เข้าใจว่าวันนี้โรงเรียนคือแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุด และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้เรานักเรียนครู ผู้ปกครองมีความสุขที่สุดในการที่เห็นบุตรหลานของเขามาโรงเรียน และคุณครูก็มีความสุขในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ และทุกคนปลอดภัยขอให้กำลังใจทุกๆท่านครับ